สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกๆคนนะคะ กลับมาอีกครั้งในวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้ครูแจนมาพายเรือ ถามว่าครูแจนพายเป็นไหม ตอบเลยว่าไม่ เอาละค่ะ วันนี้ครูแจนมาพายเรืออยู่ใน สระน้ำธรรมชาติของโรงเรียนนะคะ วันนี้ค่ะเรายังอยู่ในเนื้อหาสระอา แต่ว่าวันนี้ค่ะเด็กๆค่ะครูแจนจะพาเด็กๆเนี่ยทำแบบฝึกหัด ซึ่งแบบฝึกหัดของเราเนี่ยก็คือแบบฝึกหัดใบนี้ วันนี้ไม่ต้องฝึกทดสอบการอ่านสระอาเลย แต่ว่าครูแจนมีงานพิเศษให้เด็กๆทำค่ะ งานพิเศษงานนั้นก็คือวันนี้เราจะประดิษฐ์ไม้เท้าสระอากัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เด็กๆไปดูกันเลยค่ะว่าเราประดิษฐ์ไม้เท้าสระอายังไง ไปกันเลย ทะเดนนี่แหละค่ะไม้เท้าสระอาที่คุณครูแจนพูดถึงเมื่อกี้นะคะ วันนี้ค่ะเด็กๆค่ะเราจะมาลงมือทำเจ้าไม้เท้าสระอา ไม้เท้าสระอาเนี่ยตัวนี้น่ารักมาก มีหน้าที่ช่วยให้เด็กๆเนี่ยฝึกอ่านวิธีการอ่านก็ง่ายง่ายง่ายมากๆเลยค่ะ เด็กๆนะคะ ฝึกทำไม้เท้าสระอาโดยมีวิธีทำที่ง่ายแสนง่ายเลย แล้วก็เอาไปเทียบกับพยัญชนะตัวที่คุณครูแจนส่งให้ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าไม้เท้าสระอาเจ้าไม้วิเศษตัวนี้ทำยังไง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์กันเลยค่ะ ไปกันเลย เอาละค่ะเด็กๆสำหรับเจ้าอุปกรณ์การทำไม้เท้าสระอานะคะ ก็ง่ายนิดเดียวซึ่งเด็กๆเนี่ยหาได้ที่บ้านทั้งหมดเลย อย่างแรกนะคะ เราก็จะใช้กระดาษ A4 แบบนี้ก็คือแบบ2ด้านนะคะ หรือถ้าเด็กๆไม่มีกระดาษ A4 ที่บ้านเราจะใช้กระดาษ reuse ซึ่งแบบด้านนี้เราใช้ไปแล้ว แต่ว่าด้านนี้ยังเหลืออยู่ วันนี้ครูแจนเลือกใช้กระดาษ reuse แล้วกันนะคะ เพราะว่ามันจะได้ช่วยลดโลกร้อนนะคะต่อไปนะคะ หลอดค่ะ หรือว่าจะเป็นไม้ตะเกียบก็ได้ แต่ตอนนี้ครูแจนไม่มีไม้ตะเกียบนะคะ หรือว่าไม้ไอศครีม อันเล็กอันใหญ่ได้หมดเลยนะคะ แบบนี้ แล้วก็อันนี้ก็คือเทปค่ะ วิธีทำง่ายมาก เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยค่ะเด็กๆคะเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่ครูแจนบอกนะคะ อุปกรณ์ของเราเนี่ยก็ง่ายนิดเดียวเจ้าไม้เท้าสระอาของเรา อุปกรณ์อย่างแรกเลยนะคะ อย่างสำคัญเลยก็คือกระดาษ A4 ค่ะ กระดาษ A4 เป็นแบบนี้เลย หรือเด็กๆสามารถใช้กระดาษ reuse ก็คือกระดาษที่เราใช้แล้ว1หน้านะคะ อีกหน้าหนึ่งยังว่างๆอยู่ เด็กๆหาได้จากที่บ้านของเด็กๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ อุปกรณ์อย่างที่2เราใช้ไม้ลูกโป่งหรือว่าไม้ลูกชิ้น ไม้อะไรก็ได้ หรือถ้าใครไม่มีใช้หลอดก็ได้ค่ะ หาง่ายดีหลอดนี่นะคะ แล้วก็ไม้ไอศครีมถ้าหาได้ได้เหมือนกันได้ทุกไม้เลยเราจะเป็นด้ามถือแล้วก็เทปแค่นี้เองค่ะเด็กๆค่ะอ๋ออย่าลืมค่ะสีด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะว่าเราจะทำกันอย่างไรค่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะอย่างแรกเลยนะคะเราก็จะเขียนสระอาตัวใหญ่แบบนี้ไปเลยสระอาโค้ง ลากลง สระอาตัวที่หนึ่งเราจะเขียนสระอา2ตัวเป็นพี่น้องกันค่ะตัวนี้ตัวน้องเราก็เขียนให้เขาเล็กลงหน่อย ปึ๊บ เสร็จแล้วเราคอนเน็กเขาค่ะให้ติดกันเราทำที่ขาให้เขาจึ๊บจึ๊บจึ๊บเราทำหัวให้เขาจึ๊บจึ๊บจึ๊บแบบนี้เท่านั้นเองเด็กๆง่ายมากเลยใช่ไหมจากนั้นเด็กๆก็ตกแต่งให้สวยงาม ครูแจนตกแต่งด้วยสีสันต่างๆอะไรก็ว่าไปเด็กๆจะตกแต่งยังไงก็ได้ อันนี้ครูแจนตกแต่งคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวครูแจนขอใส่สีเหลืองนิดนึงเนาะจะได้สวยขึ้น ครูแจนตกแต่งแค่เบาๆนะของเด็กๆสามารถทำให้สวยกว่านี้ได้นะคะ เด็กๆจะระบายสีหรือว่าจินตนาการว่าเขาเป็นรูปอะไรก็ได้นะแล้วแต่เลยจากนั้นนะคะครูแจนใส่เล็บให้หน่อยจึ๊ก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 จากนั้นนะคะเราก็ใช้กรรไกรเมื่อกี้ครูแจนลืมบอกถึงกรรไกรไปเด็กๆเอากรรไกรมาวิธีการตัดกรรไกรนะคะเด็กๆขาต้องระมัดระวังนะคะถ้าเด็กๆตัดกรรไกรไม่ดีเนี่ยมันอาจจะ ตัดนิ้วของเด็กๆได้เพราะฉะนั้นอยู่ในความควบคุมดูแลของผู้ปกครองนะคะหรือว่าถ้าเด็กๆเนี่ยอยากตัดด้วยตัวเองเด็กๆก็จะต้องระมัดระวังค่ะเราก็ตัดรอบสระอาเลย ทะเดนตอนนี้คุณครูแจนตัดออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะวิธีทำต่อไปนะคะเราจะใช้หลอดเนี่ยในการทำด้ามคทาแบบนี้เลยง่ายมาก เด็กๆไม่ใช้หลอดก็ได้ใช้อะไรก็ได้นะลูก ครูแจนก็ใช้กาวยึดกับ ใช้เทปยึดกับหลอดแบบนี้ปึ๊บ ต้องใช้หลายอันหน่อยเพราะมันจะไม่อยู่ ครูแจนก็ยึดกับหลอดเลยปึ๊บเดี๋ยวนะตรงนี้มันอาจจะเกินนิดหน่อยแต่ครูแจนตัดออกตอนหลัง ประมาณนี้ค่ะปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ครูแจนตัดส่วนเกินออกนิดนึง เอาละจ้ะทีนี้เด็กๆเราก็ได้ไม้เท้าสระอาทีนี้มี2อันเลยจึ๊งแบบนี้เลยเด็กๆเราได้ไม้เท้าสระอาไปแล้วเราทำยังไงนั้นเดี๋ยวเราจะใช้เจ้าไม้เท้าเนี้ยเล่นเกมกิจกรรมของเราอยากรู้ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
ฟออาฟาเอาตัวไหนเลย อ่ะมอม้า มออา มออามาเอาขออีกตัวหนึ่งค่ะ ตัวอะไรคะ อ้าวยอยักษ์วางเลย ยออายาเก่งมาก
ค่ะวิธีการอ่านสระอา วันนี้การบ้านของเด็กๆนะคะ หลังจากที่เด็กๆเนี่ยฝึกเขียนสระอาใบงานนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยนำไม้เท้าสระอาไปทาบที่พยัญชนะแบบในเกมที่คุณครูแจนเปิดให้ดูเมื่อสักครู่นี้ จากนั้นเนี่ยเด็กๆก็ถ่ายเป็นวิดีโอส่งให้ครูแจนทางช่องทางซีซอนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของวิชาภาษาไทยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย